รัฐบาลไทยจะเก็บภาษีได้เป็นแสนล้านนะครับ ถ้าทำเรื่องนี้นะครับ เรื่องอะไรเหรอครับ คือเรื่องของการเปิดให้ต่อทะเบียนหรือขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวในออนไลน์ เราทราบกันดีนะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยประเทศนี้มีแรงงานต่างด้าวเยอะแค่ไหน อยู่ในระบบน้อยกว่าอยู่นอกระบบ เราก็รู้เรื่องนี้ดี แล้วมันเกิดจากอะไรเหรอครับ คุณคิดว่าคนที่อยู่นอกระบบเขาอยากอยู่ในระบบไหม แน่นอนเขาอยากทำถูกต้อง แต่ปัญหาคือมันยาก และค่าใช้จ่ายมันสูง แล้วก็เปิดช่องให้กับมีการเรียกรับผลประโยชน์กันต่างๆ นานา ทั้งเจ้าหน้าที่ ทั้งแรงงาน ทั้งนายหน้า ขอขึ้นทะเบียนแรงงานนะคุณรู้ไหมครับ มีนายหน้าที่ทำเรื่องนี้เขาเรียกเก็บมากกว่าต้องจ่ายให้กับราชการนะครับ ผมทราบเรื่องนี้เพราะว่าผมก็เป็นผู้ประกอบการคนหนึ่งแต่ถามว่าอาชีพเกษตรกรอาชีพต่างๆ นานาเนี่ยบางครั้งก็หาแรงงานไม่ได้หรอกครับเพราะผมอยู่ชนบท ก็ต้องใช้แรงงานต่างด้าวทั้งนั้นแหละครับ ถ้าคุณอยากที่จะทำให้มันถูกต้อง ผมก็ทำถูกต้องนะ ผมบอกว่าผมทำถูกต้องนะ แต่ผมแค่บอกว่า เอ้ย ผมอยากจะจ่ายเงินตรงให้กับรัฐไปเลย ไม่ต้องจ่ายผ่านนายหน้าไง เพราะว่าเรารู้ว่านายหน้าก็ไม่ได้ออกบิลไม่ออกใบเสร็จอะไรให้ผมอะแค่อำนวยความสะดวก ซึ่งเขาก็ไปทำอะไรจ่ายกันเป็นทอดๆๆไปให้มันง่าย แต่คนไม่จ่ายมันทำไม่ได้ไง เพราะคนมันเยอะ คุณจะขึ้นทะเบียนทีหนึ่ง10 ล้านคนทำยังไงอะมันทำไม่ได้ใช่ไหมคุณก็เลยต่อมติครม.ออกไป ต่อมติครม.ออกไปอนุญาตให้อยู่ได้ชั่วคราวอนุญาตให้อยู่ได้ชั่วคราว แต่ถ้าคุณทำสิ่งนี้นะ คุณได้ทั้งเก็บเงินเข้าภาษีในประเทศมาพัฒนาประเทศได้เป็นแสนล้านเลยนะ แล้วคุณก็แก้ปัญหาแรงงานเถื่อนได้ด้วยนะ แล้วคุณก็แก้ปัญหาเรื่องการเรียกรับผลประโยชน์ได้ด้วยนะ คืออะไรเหรอครับ คือการทำให้มันเกิดขึ้นในออนไลน์ซะ ขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวต่ออายุใบอนุญาตทำงาน บนออนไลน์ซะ ให้นายจ้างทำเขาเป็นคนรับผิดชอบลูกจ้างของเขาอยู่แล้วถูกต้องไหม แล้วนายจ้างก็อยากจะทำถูกต้องจะตาย ก็ให้เขาทำให้เขาจ่ายภาษีให้คุณโดยตรงไม่ดีกว่าเหรอทำไมต้องมาจ่ายผ่านนายหน้าด้วยไม่เข้าใจ คุณทราบใช่ไหม ว่าภาษีที่ผมจ่ายให้คุณในการพวกต่อใบอนุญาตมันน้อยกว่าที่ผมจ่ายให้กับนายหน้าพวกนี้คุณจะขึ้นภาษีนั้นก็ได้แต่ทำให้มันง่ายขึ้น พวกเราก็ยินดีจ่ายเพราะมันจะได้ทำให้มันถูกต้องซะ แต่คุณอนุญาตทำให้มันยากทำให้มันเกิดธุรกิจนายหน้า นั่นก็คือการค้ามนุษย์แบบถูกกฎหมายนะในสิ่งที่คุณทำกันอยู่อะคุณเปิดให้มีบริษัทบริการแรงงานต่างด้าว เรียกรับนายหน้าในการที่ไปต่อใบอนุญาตทำงานไปรายงานตัวที่ตม.มันคือการอนุญาตให้เกิดการค้ามนุษย์นะครับ คุณทราบเรื่องนี้หรือไม่ กระทรวงแรงงานทราบเรื่องนี้หรือไม่ ผลประโยชน์ถึงใครบ้าง น่าจะต้องตรวจสอบกันหน่อยละมั่งใช่ไหมครับ และที่สำคัญคือถ้าคุณทำเรื่องนี้ คุณอยากทำยกอะไรนะธุรกิจใต้ดินขึ้นมาบนดินอยู่แล้วใช่ไหมรัฐบาลยุคนี้ไอเนี่ยธุรกิจใต้ดินใหญ่มากเลยนะ หลายแสนล้านนะ แล้วคุณสามารถเก็บภาษีได้ทันทีเพิ่มขึ้นทันทีอีกแสนล้านเลยนะ มันง่ายเบอร์นั้นเลยนะ แล้วคุณก็บ่นว่าภาษีคุณไม่พอ คุณบริหารจัดการประเทศไม่ได้ คุณทำเรื่องนี้สิครับ กล้าหาญหน่อย แล้วทำให้มันถูกต้องซะ แล้วคุณจะได้จัดการได้อย่างเป็นระบบ คุณบ่นกันนักกันหนาว่าแรงงานเถื่อนไปใช้ระบบสาธารณสุขในประเทศไทย แรงงานเถื่อนใช้ระบบการเรียนการสอนการศึกษาในประเทศไทย แล้วคุณเก็บภาษีเขาไม่ได้ คุณก็เก็บภาษีตั้งแต่ใบอนุญาตทำงานเลย จริงไหม แล้วทำให้มันง่ายโดยการที่ให้นายจ้างคนไทยเนี่ยครับ ไปขึ้นทะเบียน เพราะเขาต้องรับผิดชอบลูกจ้างของเขาอยู่แล้ว แล้วถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนายจ้างก็ต้องให้รีบเขารีบแจ้ง แต่ตอนนี้คือยากมากต้องไปเจอตัวต้องไปเจอสำนักงานทำอะไรที่มันยุ่งยากทุกอย่างเลย เราก็เลยจะต้องใช้นายหน้า ใช่ไหมครับ ระบบมันถูกออกแบบไว้อย่างนั้นนะครับ ดังนั้นนะครับ เรียนนะครับ รัฐบาลนะครับ เรียนท่านนายกรัฐมนตรีครับ ช่วยทำสิ่งนี้เถอะครับ ด้วยความปรารถนาดีนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย